สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสิแตกซีนน้ำกัน
ดีค่ะ
เนี่ยกระสือออกมาแล้วนะจ๊ะ
หากินยามแลง
เริ่มออกยามแลงแล้วนะจ๊ะ
แรงมากเอ็ม
ผู้ใดอั่นยามนอนต้องระวังใส่ไว้หลาย
มัน
บ่ได้นอนไประวังใส่ไปเรื่องหมดแรง
ๆเออระวังใส่ด้วยเนี่ยตัวนี้จะขวดใส่ด้วย
มีกิน
นี่จะบอกกี่แค่
อันนี้
กระเทย
อันนี้บ่ได้กินใส่หรอกอันนี้
กินตับ
กินแต่ตับ
กินตับ
กินตับเบิร์นหมูเนาะเออลองมึงเสร็จแล้ว
เอาเขาอีกบน
กินตับก็กินไส้
กูหิว
เอายาดองน้องงามไหม
น้ำน้ำน้ำเออกดแม่กดนู่น กดที่เปิดนะเออ เอ้ยมันอัน คนอันนี้มันตำพดเนาะ
เจ้าก็ยกขึ้นพุ่นอีกแม่
ก็บอกไปเอาวงมาตั้งอยากจะยิง
<laughs>
เออดัง
เจียววัด
แกวัด
โต๊ะบนโต๊ะผับบน
อืม
พอดีได้โต๊ะมา
เออเอามาไป
เอาไปทางบนเกิน
อุ้ยฉลาดจังเลย
เขาเอาแล้วแม่
เขาเอาแล้ววะ
ว่าจุดเถียงกันปันทองคำเนาะเงินคือว่าเถียงกันจังซี่ได้สูเงินคือดึงบ่ปากเนี่ยฮะเงินดึงบ่ปาก
วันนี้พักก่อน
กินแล้วใส่กินแล้วตับ
อืม
กินแตตับกินตับเบิร์นหมูนี่
อ๋อธรรมดาบ่แล้ว
บอกว่าเอิ้นไปเนี้ยมาย่ำเนี้ยข่อยหลับ ต้นไม้กับไปตัว
เอาอีกบ่ผมบ่
ก็ดีแล้ว
คุณน่ะ
เป็นได้บัดนี้พอดีไป
พอดีจ้า
มาอยากเขามาพี่อยากให้ไอ้หมูเขาหั่น
อ้วนหลีกผู้บ้าไหมอ้วน
บ่นางบังมิดเลยรถมาน้องเขาเออเขาด้วย
บ่ได้ถ่ายคลิป
พาหมูไปตัดผมยอมชีผม
อยู่เลย
สีแดงย่าตามใจกู
มาอีกแล้ว
ตามใจสร้าง
ฝากติดตามเด้อเร็วๆนี่พ่อเฒ่าลูกเขยพี่ไอ้น้องเมีย เป็นซีรีส์เป็นตอนเป็นตอนไป
เคย อันนี้ก็เคยจังไรดิ
จังไรทั้งสองคนเหรอ จังไรหอดพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเป็นผู้ชวนเห็ดเนาะ
พ่อเฒ่าพาจังไร
ป้าแต๋วเขาฉากผู้หนึงเนี่ยป้าแต๋วเป็นผู้ด่าเนี่ยคือได้บ่เนี่ย
ออกมาแล้วเด้
เจ้าไปใส่วะบ่เห็นเนาะเจ้าไปใส่
นั่นคนเบิ่งบักไรเสียนเหมือน
เออแต่ว่าเมียพยาบาล
สิได้เว้าความโยนแล้วเนี่ยพยาบาล
อ๋ออืมคุณเส้นชวนผู้บ่าวมากินเด้อ
มาเด้อมากินน้ำกันรู้เบา
ซอยจุเด้
ซอยจุนี่ไหม
จุหยัง
จุเนี่ย จะจุข่อยก็ได้เด้
เบอร์
อุจุ
อยากจุไปอยาก
หาแล้ว
เออ
จุตาผู้เดียวแล้ว
จุบ่ถึงมึงสิจึก
เขินเขินเขิน
อีหนึ่งกำลังมาแม่นบ่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้น้องน้ำกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพ
อายา
เขาจะเอาโควิดมาให้พวกเรา
เออบ่แม่น ไม่ใช่กรุงเทพ
บ่
เชียงใหม่นู่น
เออนั่นล่ะแห้งหลายคักนั่น
เชียงใหม่ละหิงคัก
มาจากเชียงใหม่
น้องเดือนก็
เพราะเขาเป็นแล้วเขาจึงกลับมาบ้านกักอยู่บ้าน แต่ว่าเขาจะมาหาไอ้ยักษ์ก่อน
น้องเดือนยังไม่ติดรอให้ติดก่อนเขาถึงจะมา
จะโบกด้วย
เอาแม่ โอ้ยผู้บริการไหม
ดูแลลูกน้องได้แม่
กรรมกร
กรรมกรบ่ซอย
คนอีแต่
จะพูดจางอีพูดเดียวเว้ยกรรมกร
นั่งเฉยถีบด้วยบัดนี้
คุณบ่ดึกอันนั้นไปจิลุกบ่จ้ะ
แต่อยากหัวเรา คนอิดคนกับอันดาดอิดต่อกัน
คนกับดานที่ต่อกันเวลายิดมันผีลากมันผีเนาะกูเล่นกูเล่นกูเล่นกู
กระซื้อบ่ทันออก
เออพี่น้องอีกบ่โดน
ซองกระซื้อบ่ทันออก
รับเบิดมือติ
เดี๋ยวเบิ่งทางช่อง สายัณห์ วันรุ่งนิทานแล้วก็อีสานสตอรี่ อย่าลืมไปติดตามทั้งสองช่อง
ฝากติดตาม
ตอนหนึ่งอยู่นี่ตอนสองอยู่พุ่นตอนสามอยู่นี่
จ้ะ
ตอนสี่อยู่หันน้ำเบิ่งมันเหมือดโลด
ตอน8เด้อ
ตอนแปดก็เบิ่งน้ำพอน้ำแม่
ยังอยู่อ่ะ
เอาก็ทายแต่
เจ้าไปนำไปเบิ่งเด้อพ่อกับแม่เด้อ
งั้นบ่ยัก
ยังขอยบ่ได้ไปแล้ว
บ่ทันได้มีบทมึง
ก็บ่มีรถหา
มึงหาควายบ่ทันได้
มีอะไรลืมบทดูเว้ย
สิว่าไปผู้ช่วย
ว่าค่อย
บ่แม่นว่าคือควายบทคนข่มขืนควาย
หาคุยหน่อยท่านได้พอที่หาคุยหน่อยท่านได้
คนนั้นอันเมียพยาบาลเนี่ยก็ใหญ่หมดเว้ย
กระดับกระดับ
ดีดตับก็จะไปนะ
ว่าไป หลังกล้วยใหญ่เลย
ดีดบาเดียวเนี่ยมันก็จะไปแบบลูกโป่งหมดแล้วไปกันงวดได้ดีดก็ได้ดีด
พี่ดิ
หาคนญี่ปุ่น
มันได้หลายประมาณ
ไปหาตัว
โอ้ยเป็นนั่นก็บอก
งานมันจะมีกี่ปมหลายเด็กไป
เออหลายอยู่ไปหาตัวมีการโทรบอกให้แม่มาใส่ด่วนที่ไหนมันย่านน่ะมันฝากบอกเจ้ามือ มันใส่แผน
มันจะเปลี่ยน
ข่อยเมื่อฮอดบ้าน
ใส่แผน
กำโทรศัพท์อ้าปากจอรออยู่ว่ามันเป็นหยังที่แท้มันหลับ
มันใส่แผนแม่ได้บักหลายจะฟ้ามาใส่ขี่ไว้จังได๋ที่ไหนมันย่านใส่แผนให้แม่กลับ <laughs> สลัดนะ
มันสลัด
แซ่บคักขนาดแซ่บบ่ทิศ
มันมีแผนสลัดซ้ำเฮงหรอกบีบถิ่มหมดแล้วเอาน้ำใส่หมดส่วน
สาวอีก
แชมพูก็ใส่
จักสิไปทางไหนเนี่ย
อาเพียนะก็ใส่
มันเศร้าเห็นอย่างเฮ้
จากรองเท้าเช้าจากรองเท้าเต้เช้าหมดแล้วตื่นขึ้นมา
ยอด
คนสะอาดเด้อยากยังคิดว่าท่านน้องเด้
ไปโรงเรียนนะ
มันบ่ได้ไปโรงเรียนจักเที่ยรองเท้ามันฝุ่นมันจับ เอาไปซักเลย
ไม่อยากไปมั้ย
บ่มันเปื้อนมันซัก
ไป ยังไงนี่รองเท้ามันเปียกเลย
เนี่ยมี
มันใช่แผนเนาะ
แผน
เออเปียกก็ไปได้ลูก พาเขาลั่นรองเท้าเสือเอา เบอร์36นะว่าซั่นเบอร์36แนวเขตเลทอยู่บิ มันไป
มันใส่เบอร์เดียวกับข่อยแล้ว38แล้ว จีมันยาวจำนะ
จะไปยังไงเทโอ
จะไปยังไงรองเท้าเปียกก็นำไปซักที่เสาเนาะ
สุดยอดของเราอีหลี
มื้ออื่นก็เอาชุดนักเรียนไปแช่แต่เช้า
สลัดเนี่ยเขาอยาก
ตื่นมา
แกชุดนักเรียนไปเสียแต่เสาเลยวันนี้มื้อเช้า
บ่ได้ไปหลายมันก็คัน
จีบ
เราก็ผู้สาวแล้ว
แต่ถ้าได้ไปแล้วอะบ่ตอนนี้มันยังเด็กน้อยมันยังเด็กน้อยแต่ถ้ามันใหญ่เป็นบ่าวหน่อยนึงน่ะถ้ามันติดผู้สาวปั๊บมื้อนั้นน่ะที่มันบ่อยากกลับบ้านเลยสิบอกเลย เรื่องจริงนี่ถามมันนี่เลย เห็นบ่หมู
สาวนักเรียน
ที่แรกว่าอยากไปดอกโรงเรียนน่ะ
แม่นบ่วุ้นเส้น
พอจะมีผู้สาวแล้วบัดนี้โรงเรียนก็ไปซุมื้อขาดกับ
ไปอยู่
แม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์เขาหยุด
ไปตั้งตี 5นักเรียนนี่แต่งตัวไว้
เขาก็ยังไปขอเรียนพิเศษต่ออีกก็ยังไปอยู่กับผู้สาวไปเรียนพิเศษ
นี่คือเรื่องจริงที่เพิ่นเล่ามาเนี่ย
เรื่องจริง
เอาสายัณห์ว่าจั่งใดแม่นบ่ตะกี้เจ้า
หือ
เป็นซั่นตา
ไม่ได้ใช้ข่อย
แต่สันดานเต็ม
ไปอยู่กับเขาเลย
ๆเออน่ะหนักอยู่
ไอ้ยักษ์อิ่มแล้วเจ้าเทน้ำใส่กูปูนมาถาเลย
เอาไว้ซั่นแม่แล้วเด้อจ้ะเอาบ๊ายบายวุ้นเส้น
มื้อแลงเก็บผ้าซ่อมตลกได้สิไปเล่นพาไปเอาเงิน
จอมตลก อ้วนนี่ต้องบดโหดอย่างเดียว